Super Sale รถบ้านฝากขายค่ะ คันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง อี จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียว เจียงไฮ้แต่แต่เจ้า <laughs> ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถคันนี้มาจากเจ้าของเป็นคุณหมอค่ะ อยู่ที่เชียงรายเนาะเป็นเพื่อนกับน้องมินเองนะ ให้ดูสภาพโดยรวมรอบคันก่อนว่าสภาพน้องเป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายสุดๆเลย เพราะว่าเป็นสีเทานะคะ เป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่งที่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแล แล้วก็เขาเรียกว่าไม่ค่อยชอบล้าง อันนี้คือบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะ เก็บมาบ้างเก็บอยู่ เก็บชิ้นนี้ อย่างที่บอกเวลาถ้าเกิดว่ารถคันไหนนะคะ ที่เก็บสีมาคุณจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นคลื่นหลายๆคันนะคะรถที่หลายปีแล้วก็จะมีบ้าง อันนี้แสดงว่าไปอู่ประกันแล้วเขารีบนะ เหมือนเดิมนะคะ เก็บสีมาแล้วแต่ว่าฝากระโปรงก็คือ เออฝากระโปรงอะเดิม แต่ว่าชิ้นชิ้นนี้เขาเก็บสีมาเนาะจริงๆ อยากให้ทุกคนมามองเห็นด้วยกันด้วยตาเปล่าเนี่ยเวลาเราที่มองนะคะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าเวลาที่มองด้วยตาเปล่าจริงๆ ถ้าชิ้นไหนมันทำสีเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่นตรงนี้ออกมา แต่ด้วยความชัดของกล้องเนี่ยคิดว่าก็น่าจะพอจะเห็นบ้างว่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็นคลื่น อู่ประกันส่วนมากถ้าเกิดว่ารถทำประกันชั้นหนึ่งแล้วทีนี้อู่รีบเป็นอย่างนี้ทุกคันเลยนะคะ มากกว่าสามคันละที่เห็นมานะ แต่ก็ไม่ได้มีแบบว่าร่องรอยการไปทั้งคันสภาพ ก็มีรอยบ้างแต่แทบจะไม่เห็นเลยถ้าเกิดตาไม่ดีจริงๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นสีเทานะคะอ่า ส่วนข้างหลังนะคะคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด สอง จุด น่ารักอะ่ะเป็นตัว Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง อี ก็เอาจริงๆมันเทียบกับแบรนด์รองอย่างพวกมาดงมาด้าเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าให้มาน้อยเหลือเกินเออเปิดฝากระโปรงท้ายทำยังไงก่อน ต้องไปเปิดจากข้างหน้าอะเปิดข้างหลังก็ไม่ได้ด้วยอ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงว่าชนมาไหมนะคะ อ่ะเปิดดูข้างหลัง ดึงที่ข้างคนขับ แล้วมาเปิดดูพร้อมกันค่ะ อ่ะข้างหลังนะคะถ้าใจของยังอยู่อึ๊บดูข้างหลังนิดนึงซิชนหรือเปล่าโอ้ไม่มียางอะไรนะคะ นี่ข้างหลังนะคะ ไม่มีชนหนักค่ะ นี่เมื่อกี้เราดู Mazda นะราคาเท่ากัน Mazda จะมีชนมาตรงท้ายรอยตรงนี้จะยับนิดนึง โอ้มีตังค์ด้วยแถมให้ห้าสิบตังค์ <laughs> เห็นไหมตรงเนี้ยไม่มีรอยการชนนะคะรอยเดิมจากโรงงานประมาณนี้อืม อ่ะนี่ นี่นะคะด้วยความซนของเราค่ะนี่เห็นปะ ไม่มีร่องรอยการชนรอยแต้มรอยปาดจากโรงงานเหมือนเดิมนี่คือท้ายฝั่งขวาดูฝั่งซ้ายกันบ้างเอ๊บ ไม่มีว่ะ โหเหลือเกิน นี่นะคะเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะตรงนี้มีไหม ไม่มี มีขี้ดินนะคะบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีจม อ่า คือถ้าชนหนักหรือจมน้ำแล้วแช่น้ำนะข้างในนี่เป็นคราบขี้โคลนหมดเลย เออไม่มีชนหนัก จากด้านหลังไม่มีมาดูซิว่ามีความมาไหม เปิดให้ดูนิดนึง โอ้โห แกะนะคะ ไม่มีรอยคว่ำค่ะ เคยเจอแล้วรถลูกค้าที่แบบคว่ำมาตรงนี้คือแบบยับดึงมาปุ๊บเศษเป็นแบบสีตกมาเต็มเลย อันนั้นร้องไห้เลยนะคะแบบไม่ไหวค่ะลูกค้ารับไม่ได้จริงๆอ่าแต่เนี้ยไม่มีชนไม่มีคว่ำแล้วก็จมน้ำมาไหมอ่ะเช็คดูข้างหน้าด้วย ไม่มีแฮะ จมน้ำเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างที่รางเบาะกับที่คันเร่งนะคะแต่ว่าบางรุ่นนะอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงถ้าเป็นตัวพวกนิสสันอเมร่าเป็นทุกคันเลยนะจมหรือไม่จมก็เป็นเพราะว่ารถมันปีค่อนข้างแก่แต่อันนี้เห็นไหม เดิมนะคะไม่มีรอยเลยไม่มีคราบน้ำเลยเห็นไหมหรือว่าตรงนี้นี่รางเบาะนี่ นี่นะเห็นไหม ไม่มี ร่องรอยของคราบคลี่คลี่คลี่ว่ะสนิม คำเมืองเล็กขี้เมี่ยงเนาะเดี๋ยวขยับรางนิดนึงเอ๊บ สู้ชีวิตเหลือเกิน นี่นะคะเห็นปะ จริงๆมันออกได้เยอะกว่านี้นะแต่เวลาดูที่อื่นก็ให้ไปเลื่อนรางเบาะดูนิดนึง นี่นะคะไม่มีสนิมเลยมีแต่ขี้ฝุ่น เดี๋ยวคันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อจะถอดเบาะซักให้ทั้งคันเลยเดี๋ยวแกะให้ดู อ่านะนี่ข้างล่างนี่ รถมันเล็กนะ เราก็อือหือนี่เห็นไหมไม่มีชน เดิมนะคะอันนี้คือเลขตัวถัง อืมเปิดให้ดูข้างหน้า ชนไหมนี่ ไปดูข้างหน้ากัน เฮ้ยเหนื่อยแป๊บนึง <laughs> เหมือนออกกำลังกายเลยอะ มาดูข้างหน้านะคะอุ้ยรถเล็กเนาะไปทีสั่นคลอนมาดูข้างหน้ากันนะคะตัวนี้มีชนหนักมาไหมนะความไม่มีละชนน้ำท่วมก็ไม่มีละข้างหน้าล่ะคะชนมาหรือเปล่าเปิดดูค่ะ โอ้โห เดิมทุกจุดจ้ะแม่ ไม่มีอะไรเดิมไปกว่านี้แล้วเพราะว่าสัญลักษณ์สติกเกอร์มอกยังอยู่สติกเกอร์ข้อควรระวังระบบปรับอากาศใดๆยังอยู่นะคะ โอ้ยสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานก็ยังอยู่แค่ดูสิไม่มีอะไรจะสวยไปกว่านี้แล้วแหละมงต้องลงที่ชั้นเนี่ยดูเห็นปะ ขอบนะคะ ทุกจุดทุกเม็ด ยังอยู่เลยอะครบมากดูดิเห็นไหมรอยอาร์คจากโรงงานข้างล่างค่ะดูสิคะรอยน็อตรอยไขต่างๆไม่มีการแกะเลยคุณ อ่ะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ แตกปลอกตามอายุการใช้งานนะคะ แต่ไม่มีผลอะไรรอยอาร์คตรงนี้นะคะรอยถอดนะคะฝากระโปรงโดนถอดมาไหมคะน้องมิ้นไม่โดนนะคะเนี่ยดูดิ เดิมอันนี้ฝั่งคนขับเบ้าตรงนี้ก็ยังใหม่อยู่โอเคอะมาดูฝั่งคนนั่งข้างบ้างดูสิคะรอยต่างๆหืมเดิมนะคะเนี่ยดูสิข้างลงข้างล่าง แบตเตอรี่ เออ ได้อยู่นะยังใหม่อยู่เลยอะ เออเลิศเลิศคันนี้เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเติมน้ำมันขับได้เลยนะคะโอ้โห ราคาคันนี้เนี่ยราคาเดิมนะ เคยตั้งไว้ สามสิบเก้า แต่ว่าตอนนี้จัด super sale แล้ว ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะอยากได้เงินเหลือเนี่ยในเงินเหลือ จัดเงินเหลือให้ลูกค้าได้แต่ถ้าอยากซื้อเงินสด คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สภาพโดยรวมข้างนอกประมาณนี้แล้วไปดูข้างในดีกว่าว่าเขาสวยขนาดไหน เปิดให้ดูเบาะนิดนึงนะอ่ะเบาะเบาะเบาะคนนั่งข้างๆ เมื่อกี้เห็นเบาะคนขับแล้วเนาะคนนั่งข้างๆเป็นเบาะผ้านะคะ แต่อย่างที่บอกตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวซักทำความสะอาดเบาะให้อีกทีนึง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ เบาะจะไปแห้งค่ะหนูหาขึ้น ก็เลยยังไม่ทำความสะอาดภายในนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อแล้วจอง เราจะถอดทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลย ในช่วงนี้นะ เพราะว่าตอนนี้กำลังรอฟ้าฝนเป็นใจอยู่นี่นะคะ ภายในนะคะ อย่างที่บอกเบาะผ้าค่ะ ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาจอดตากแดดไม่ร้อน มิ้นท์เป็นคนขี้ร้อนระดับที่เรียกว่ามากนะ แล้วก็เวลาจอดรถตากแดดนี่คือจะ เสี่ยงเสียชีวิตมาก เพราะว่ามันจะร้อน เวลานั่งเนี่ยขาตรงนี้เปียกหมดเลย แต่อันเนี้ยค่ะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ ไม่ร้อนมาก แต่ว่า legroom เห็นไหมสูง ร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขาค่อนข้างที่จะยาวเอ่อติดนะคะ อันนี้คือเบาะข้างคนขับมาสุดละ แต่ว่า headroom ก็ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ อาจจะเล็กไปสำหรับมิ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่หารถนะคะ ให้ลูกๆใช้ขับไปเรียกว่าไปเรียนหนังสือนะ เด็กกำลังเข้าไปเรียนหนังสือ แล้วก็หารถให้ลูกให้น้องขับไปเรียนหนังสือเองหรือว่า first jobber เนาะเพิ่งทำงานใหม่
อันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะคะ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะ อ่า หรือว่าโซฮอลเก้าสิบเอ็ด ก็ได้ สวิตช์ต่างๆ ตรงนี้นะคะ เซ็นเซอร์ ตัว park sensor เนาะกันลื่นนะ ข้างล่างนะคะ นี่เมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วเนาะ นี่ พับกระจกได้นะคะ นี่ นี่นะจึ๊บ นี่พับกระจกนะคะ เปิดกระจกได้ ชุดแต่งข้างในเดิมจากโรงงานโตโยต้านะคะ อย่างที่บอกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้น add ไลน์หามิ้นค่ะ at sign K H O N C M หรือโทรหามิ้นนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สี่ เจ็ด สี่ Toyota Yaris Ativ ของคุณหมอคันนี้ รอทุกคนมาเป็นเจ้าของอยู่ค่ะ